ฟิล์มเฟรมโปรดักชั่นร่วมกับสโคปโปรดักชั่นและเพชรพนาโปรดักชั่นจัดพิธีบวงสรวงภาพยนตร์แอคชั่นตลก สิงห์เหนือเสือใต้ THAI FIGHTERS เลือนหายจากวงการภาพยนตร์ไทยไปนานหลายปีสำหรับภาพยนตร์แนวแอคชั่นสัญชาติไทย ที่จะกลับมาแบบจัดเต็มไม่ยั้งในเรื่องสิงห์เหนือเสือใต้ THAI FIGHTERS โดยฟิล์มเฟรมโปรดักชั่นร่วมกับสโคปโปรดักชั่นและเพชรพนาโปรดักชั่นเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ภาพยนตร์สิงห์เหนือเสือใต้ THAI FIGHTERS ฝีมือการกำกับโดยชัยวัฒน์ ศรีตลาสายและธวัชชัย ลัดลอยค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์ดีอีกวันนะครับที่เราได้มาบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องสิงห์เหนือเสือใต้นะครับชื่อภาษาอังกฤษว่า THAI Fighter เป็นหนังแอคชั่นตลกนะครับก็เรียกว่าครบรสนะฮะมีทั้งความสนุกสนานความบันเทิงตลกและก็แอคชั่นที่สุดมันนะครับก็ การันตีว่าครบวงจรครับสำหรับหนังเรื่องนี้ครับ
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างบทบาทหรือว่ายังไงมีหน้าที่อะไร
อ่าให้นักแสดงพูดเอง
แนะนำนิดนึงค่ะ
อ่า
ได้เลยครับสำหรับผมนะครับอ่าเป็นแอคชั่นเท่ดูเดือดครับผม
โอ้โห
ตาตาเรื่องนี้เป็นไง
ชื่ออะไรนะ
เรื่องนี้ตลกครับผมเหมือนเดิมครับผมยังคง character ความสนุกสนานไว้อยู่ครับผม
ไม่ขายหล่อ
ไม่เอ่อเอาเป็นเรื่องหน้าแล้วกันเนาะครับ ครับ เรื่องนี้แอคชั่นตลกครับ
เรื่อง comedy ที่ไม่ห่วงแต่เรื่องแอคชั่นยังไงฮะตาตา
ก็เดี๋ยวให้พี่เดี่ยวกับพี่ต๊อกแบกครับ ครับ
แล้วตัวละครในเรื่องนี้สำหรับเราเป็นไงตาตา
ก็สนุกครับเฮฮาครับตัวโจ๊กครับเหมือนเดิมครับปล่อยจอยนะครับพี่ๆ
พี่เดี่ยวพี่เดี่ยว
เดี่ยวไป
ครับผมผมรับบทเป็นตำรวจธงชาติครับก็น่าจะมาร่วมก๊วนกับน้องๆนี่แหละครับผมอาจจะแบบมีบู๊มีอะไร กันบ้างครับผม
เรื่องนี้เป็นไงพี่เดี่ยวมันแตกต่างจากเรื่องอื่นเพราะมันมีความ comedy อยู่ด้วยอะไร
อ่าอันนี้ต้องต้องรอต้องรอดูทางทีม choreograph นะครับว่าเขาพี่ๆเขาจะให้ขนาดไหนใช่ครับทางพี่บาคินจะให้บู๊ขนาดไหนอะไรเงี้ยครับผม
ก็เรียกว่าแบบบู๊ก็บู๊เต็มที่ครับบู๊มันครับแล้วก็มีสีสันของความบันเทิงก็คือตลกแทรกเข้ามาใช่ครับ
พี่ต๊อบ
ครับผมผมรับบทเป็นกำนันนกครับผมก็เป็นนักมวยตอนหนุ่มฮะพอตอนโตขึ้นมาอายุมากเนี่ยก็มาดูแลหมู่บ้านครับผมในเรื่องนี้เนี่ยแอคชั่นเนี่ยเราจะกระชับครับแล้วก็เป็นแอคชั่นแนวใหม่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็เป็นแอคชั่นที่เราใช้บุคลากรระดับอินเตอร์นะครับ
ไม่ค่อยเข้าทางเลยเนาะพี่เนาะ
นะ
ไม่ใช่ทางเราไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ถนัดเลยเนาะ
เอ่อแอคชั่นนี่เรียนได้ อารมณ์นี่เรียนได้แต่ตลกนี่เรียนไม่ได้ครับ
ที่ต้องว่าเป็นเรื่องระดับอินเตอร์คือยังไงนะเรื่องแอคชั่นนะ
ก็จะกระชับครับแล้วก็ค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่ทำหนังแอคชั่นที่ดีอยู่แล้วครับนะแล้วก็ใช้บุคลากรที่มีประสบการณ์ระดับฮอลลีวูดระดับเอเชียมาทำบทแอคชั่นในในเรื่องนี้ครับ
สาวสวยหนึ่งเดียว
ขยับขยับกันเป็นไงฮะ
ค่ะก็รู้สึกสวยที่สุดแล้วค่ะในนี้มีใครจะสู้หนูไหมคะ
มันมาแนวแอคชั่น comedy เนี่ยมันเรายังไง รับมือยังไงกับพวกพี่ๆเขาบ้าง
เราก็ ก็ยากเหมือนกันปกติเป็นคนเรียบร้อยไงอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ
เรื่องนี้ต้องหัดขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม
เรื่องนี้ต้องหัดขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ ถึงว่าจะเป็นอ่า comedy action แต่ว่าตัวน้ำฟ้ารับบทใบตองค่ะ ใบตองก็จะมีความห้าวแหละค่ะ แต่อาจจะไม่ได้บู๊เท่าหลาย ๆ คนค่ะ เรื่องบู๊นี่ต้องให้หนุ่มๆเขาเลย
วันนี้มันมีความยากไงตัวละครตัวนี้สำหรับน้ำฟ้า
ความยาก
ทำไงให้เป็นลูกสาว
ทำยังไงให้เป็นลูกสาวกำนันนกค่ะ
ผิวผิวคนละสี
เป็นลูกสาวเขา
ลูกสาวพี่ต๊อกค่ะ ใช่ ก็ต้องเรียนรู้ comedy จากพี่ต๊อกค่ะ ตัวละครจะได้ดูน่ารักขึ้น ค่ะ
แต่เราก็มีฉากแอคชั่นด้วยใช่ไหมครับ
มีเล็กน้อยค่ะ อาจจะไม่ได้เยอะ ว้าว ก็ก็ค่ะใช่
เอาฝากนี้บ้าง
สองหนุ่มสองหนุ่ม
ผม
ขยับขึ้นอ่า
ผมรับบทเป็นพระเอกครับ
ไม่ใช่
ไม่ผมหมายถึงเรื่องหน้าไง
เรื่องหน้าเรื่องหน้า
เชิญครับเชิญครับ
เริ่ม
ยังไงยังไง
ลูกสาวกำนันเล
เอย พอดีรับบทเป็นแบบ character เป็นของตัวเองอยู่แล้วครับ แบบกวนๆครับ ก็เลยได้บทนี้มาครับ ครับ
เล่นไม่ค่อยเป็นตัวเองใช่ไหมไม่ค่อยเป็นตัวเองใช่ไหม
อะไรนะครับ
มันไม่ค่อยเป็นตัวเองหรอก
เล่นเป็นตัวเองทั้งหมดเลยครับ เรื่องนี้ผมอ่านบทแล้วเอ้ยผมเอ้ยทำไมมันมันเหมือนเข้าเส้นจังเลยอะไรประมาณนี้ครับ เข้าเส้นเข้าสายอะไรประมาณนี้ผมก็เลย
แล้วเอา ปลาร้าบิวบองมา
ปลาร้า
ช่วยไหมครับ
ช่วยช่วยครับผม
อ่ะไม่มีปลาร้าบิวบองเอาอะไรมาวันนี้
เอาขนมคุกกี้ ชายสันติครับ
ชายสันติขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากดีมากเพื่อน
น้าผมซื้อไปกินนะครับ
เป็นยังไง
ตอนนี้ฝากผมมาซื้อครับ
ทำไมอ่ะ
ขาแกหายข้างนึง
ขาหายไปเลย
ครับ
ขยายความความเป็นตัวเองหน่อยฮะสำหรับตัวละคร
อ่าผมผมว่ามันมีไอ้ความบู้ครับ
บู ใกล้แล้ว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 
นะคะ
ครับ แล้วก็ ผมว่ามันเตะตะกร้อเก่งครับ เพราะว่าอ่านแล้วมีมีฉากเตะตะกร้อด้วย
แล้วเขาเตะตะกร้ออาชีพด้วยครับ
ผมเตะ
เอาจริงป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นนักกีฬาทีมชาติครับ
ชาติไหนครับ
แต่พอดีซะก่อน
ชาติไหนครับ
ชาติชายครับ
โอเค
มีอะไรไหมครับพี่
ทำไมหาเรื่องแล้วอ่ะ
ไม่ บูบูครับพี่ขึ้นเตะตะกร้อครับ แล้วผมข้ามฟาดครับ ใช่
ตีลังกาตก
ใช่ครับ มีแบบมีคนนั่งอยู่บนฮอแล้วผมก็แบบปิ้นแล้วก็
มึงไปอ่านบทเรื่องไหนมาเนี่ย
ต้มยำกุ้ง
ใช่เรื่องนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับชอบชอบครับ
ครับเราต้องบูครบทุกคนครับ อันนี้ต้องบูครบทุกคน
ตอนนี้
ชานี่ชานี่
รับบทรับบทเป็นเพียวครับ
อ่า
มามาโดนตีครับ แต่เป็นเรื่องเรื่องแรกครับก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงขอบคุณโอกาส
หนักหนักหนักใจอะไรไหมคะเรื่องแรก
หนักใจกับพี่เขาสองคนเลย
ต้องเข้าซีนด้วยกันต้องเข้าซีนด้วยกัน
ทำไมเราเราควรรับปุ๊บเขาไม่ทันเหรอหรือยังไง
ใช่ใช่
มึงมองหน้ากูทำเหี้ยอะไร
เขาเขินเขาเขิน
เราเรามันจะจะยังไงต่อคะหลังจากนี้คือแบบแต่ละคนได้ละ character ไปแล้วเนาะ
ครับผม
การทำงาน
อ๋อ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปครับ ก็เตรียมเปิดกล้องแล้วครับอ่าก็ตอนนี้ก็ทั้งเวิร์กช็อปทั้ง นักแสดงก็ทำงานหนักหน่อย ทั้งเรื่องของอ่าการแสดงซึ่งไม่ค่อยเป็นห่วงอยู่แล้ว ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นเรื่อง acting เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับที่ต้องมาเสริมในตัวของบทมากกว่า อย่างเช่นน้องก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องมาฝึกฝนนิดนึงอย่างเงี้ยครับเราเราจะไม่ทิ้งลายของความเป็นแอคชั่นเข้าไปนิดนึงครับแต่ว่าเป็นความบันเทิงครับเรื่องนี้
ระยะเวลายังไงคะจะได้เมื่อไหร่หรือยังไง
อ๋อเรื่องนี้เอ่อมีกำหนดเปิดกล้องก็คืออาทิตย์นี้แหละครับ ก็มีมี plan ว่าจะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาปีนี้ครับ ครับ
ก็คือภายในปีนี้ได้ดูส่ง
ใช่ครับ ก็ส่งท้ายปีใหม่นะฮะจะได้เป็นความบันเทิงมากกว่าเป็นสีสันให้ผ่อนคลายเอ่อช่วงข้ามปีใหม่นะครับประมาณนั้น
ความคาดหวังค่ะ
ก็ จริง ใช่ใช่แต่เราพยายามดึงแอคชั่นเก่าๆกลับมานะครับแล้วก็พัฒนาใหม่เพื่อดีไซน์ออกแบบใหม่นะฮะให้มันสนุกสนานมากขึ้นเหมาะกับตลาดสากลด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะไม่ทิ้ง signature ไว้ แต่ถ้าความคาดหวังก็คาดหวังว่าคนดูจะดูและสนุกสนานครับเรื่องนี้อยากให้เป็นความบันเทิงครับนะฮะเพราะว่า มันสนุกตั้งแต่ต้นเรื่องจนท้ายเรื่องเลยนะครับทั้งทั้งมันทั้งตลกอะไรเงี้ยครับก็มีทั้งครบทุกรสมากกว่าครับ